ขึ้นไป
อิสลามมึงก็บ่รู้ติเขาทำพิธีทางพุทธ <laughs> บอกว่ากลางคืน
ลืมไปใครขี่รถกัน
ไอ้ไป
ใครขี่รถน้ำหรอก
กันตอนตอนที่ว่าอัน ตอนที่ว่าน้าซอฟ ฉันก็อยู่บนบ้านฉันไม่ได้ลงมานะ
รถขี้เหล้าอยู่หลังสุดโอเคโอเครถขี้เหล้าอยู่หลังสุด
เหรอ
รถขี้เหล้าอยู่หลังสุด ไปคันไหน ไปเลยไปคันขี้เหล้าไปคันขี้เหล้า
ไปกันกี่เหล้าวะ
ไปเลย
อิ๊ว อู้ ผู้เบ้า ไม่มีใครดูนาดิษ บ้า
จำไว้เลยนะจำไว้เลยนะ
เจอกันคืนนี้
ไปไปไม่เห็นหญิงไปเลยหรือไปตอนเย็น
ไม่มีใครดูนาดิษทีวีตาย
โอ้ แม่มันมาตายอะไรวันนี้เนาะ
สองวันแล้ว พอทำอะไรล่ะเขาไปวัดแล้วนะ <laughs> ใช่ <laughs>